Minor Global Company สัญชาติไทยที่มีธุรกิจทั้งในไทยและต่างประเทศ ถ้าพูดถึงชื่อแบรนด์เนี่ยทุกคนต้องร้องอ๋อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น The Pizza Company Swensen's anantara รวมไปถึง popmart ที่กำลังฮอตฮิตในทุกวันนี้ครับ
ถ้าอยากจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด เราควรจะต้องมี partner ที่ดี จะทำอะไรสักอย่าง ถ้าทำแล้วไม่เคยผิดพลาด ไม่เคยหกล้มเนี่ยแสดงว่าเรายังไปไม่สุด
Episode นี้เราจะมาชวนคุยกับ Chief People Officer จาก Minor International พี่ออน อรกานดา อรรถวิภัชน์ พี่ออนรออยู่ด้านในแล้ว ไปคุยกันดีกว่าครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coffee Club นะคะ
สวัสดีครับพี่ออนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ Drink with the Boss เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้คุยกับ ซี พี โอ สาวที่แบบเก่งคำถามแรกเลยครับพี่ออน อยากจะถามพี่ออนว่ายากไหมครับที่เราจะต้องบริหารงานกับธุรกิจของเราที่มีมากกว่า หกสิบ ประเทศครับ
ค่ะ จะว่ายากก็ยากนะคะ ในเชิงที่ว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีความท้าทาย มีความต้องการที่จะเติบโต แต่ว่าความง่ายก็มีก็คือว่าในองค์กรเนี่ยมีคนเก่งๆ มีผู้บริหารเก่งๆ มีทีมงานเก่งๆเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสที่จะร่วมงานกับคนเก่งๆ ได้ไอเดีย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในเชิง achievement เนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวเราเองนะคะ มาจาก
ครับ
ผลงานของทีม ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ความคิดริเริ่มใหม่ๆ คือเรา operate อยู่ใน หกสิบสาม ประเทศเนี่ยเราต้องไม่คิดว่าเรานั่งอยู่ที่ประเทศไทยที่กรุงเทพแล้วเราจะสามารถตัดสินใจนะคะแล้วก็รู้ในทุกๆเรื่องได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือจะต้องวาง foundation ที่ดี เป็นรากฐานเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ตัดสินใจได้หน้างาน การที่เรามีจำนวนพนักงานถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน คนเนี่ยเราเองต้องเชื่อว่าพนักงานของเรามีความสามารถเราเลือกคนที่ดีคนที่เก่งมา เพราะฉะนั้นเขาต้องพร้อมที่จะตัดสินใจและทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของเขาธุรกิจของเขาแบรนด์ของเขา
ดี เอ็น เอ ของคน Minor เป็นแบบไหนบ้างครับ
อันแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ result orientation นะคะ การทำงานเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ลูกค้าเน้นที่ผลงานนะคะ นอกจากลูกค้าแล้วเนี่ยพนักงานของเราคือหัวใจนะคะ เพราะว่าคุณบิลนะคะซึ่งเป็น founder ขององค์กรเนี่ยจะพูดเสมอเลยว่า people build brands เราสร้างคนนะคะเพื่อให้คนสร้างแบรนด์นะคะแล้วแบรนด์เองก็สร้างประสบการณ์สรรสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับลูกค้าและสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยเรามองว่าการที่เราจะสร้างประสบการณ์ที่ดีได้เนี่ยหนึ่งคือในเรื่องของ human experience เราทำงานในเรื่องของ hospitality industry แน่นอนคืองานที่เกี่ยวข้องกับ human touch หรือว่าสัมผัสมนุษย์นะคะเพราะเนี่ยการที่เราจะสร้างสรรค์ประสบการณ์พิเศษเหล่านี้ได้เนี่ยเกิดจากคนคิดและสร้างสรรค์
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเราก็จะเน้นในเรื่องของนวัตกรรม การพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง รู้ว่าสังคมสมัยนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ย น้องๆหรือว่าทีมงานของเราก็ต้องพร้อมนะคะที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อจะให้สนองตอบความต้องการของลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ครับ อะไรบ้างครับที่ทำให้ Minor แตกต่างจากที่ทุกที่ครับพี่ออน
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นบริษัทนะฮะณวันนี้เนี่ยเราดำเนินการอยู่ในทั้งหมดเนี่ยหกสิบสาม ประเทศด้วยกันเนี่ยนะคะในเรื่องของ ownership นะคะแล้วก็ speed นะคะความรวดเร็วในการดำเนินงานประกอบการตัดสินใจต่างๆเนี่ยคิดว่ามีมากกว่าที่อื่นค่อนข้างเยอะนะคะจากประสบการณ์ที่ทำงานมานะคะแล้วก็การสนับสนุนให้คนกล้าคิดกล้าทำนะคะ
จะสังเกตได้ว่าชาว Minor เนี่ยมี entrepreneurial spirit เยอะมากๆ อยากให้พี่ออนขยายเลยครับว่าอันนี้หมายถึงอะไรครับพี่ออน
คือ entrepreneurial spirit เนี่ยสำหรับพี่เนี่ยมันคือความมีเซนส์ของความเป็นเจ้าของเนี่ยสูงนะคะเราปลูกฝังให้ทุกๆคนที่เข้ามาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการร้านนะผู้บริหารโรงแรมเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของนะคะใน business unit นะคะหรือว่า unit ที่เขา operate นะคะสามารถที่จะมีอำนาจในการตัดสินใจได้ค่อนข้างเยอะนะคะถ้าหน้างานมีปัญหาแล้วไม่ตัดสินใจแก้ไขปัญหานั่นคือสิ่งที่ผิดนะคะผิดถูกไม่เป็นไรนะแต่ต้องมีการแก้ไขแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยหรืองานเนี่ยมันเดินต่อไปได้ส่วน Headquarter มีหน้าที่สนับสนุนดูซิว่าเราจะควรจะต้องปรับปรุง process หรือการทำงานให้ resource อย่างไรเพื่อให้หน้างานเนี่ยมีศักยภาพที่สูงสุดหลายๆคนที่เข้ามานะคะเราก็รู้สึกว่า enjoy ความรู้สึกตรงนี้เนี่ยนะคะ sense ของ ownership นะเหมือนกับว่าตัวเองก็เป็นเถ้าแก่คนหนึ่งนะตรงนี้จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างเยอะใน Minor ค่ะเคยมีแบรนด์อันหนึ่งพี่นั่งอยู่ในที่ประชุมเนาะแล้วก็มีการทดลองแบรนด์อันหนึ่งขึ้นมานะคะแล้วก็ทำเล็กๆนี่แหละเปิดออกมาสามสาขาอยากรู้อยากลองลองเลยลองไปแล้ว เอ๊ะรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะอ่ะลองปรับดูปรับดูเสร็จกลับมาสรุปว่า อันนี้ไม่น่าจะใช่หนทางของเราอย่างนั้นเราปิดปรากฏว่าทุกคนปรบมือให้ค่ะคุณบิวปรบมือให้ว่าหนึ่งคือกล้าทดลองอันที่สองคือถ้ารู้ว่ามันไม่ใช่ปรับแก้นะคะแล้วก็มีการเรียนรู้จากสิ่งที่เราพลาดหรือว่าการตัดสินใจค่ะทุกอย่างมันเป็น culture of experimentation เพราะฉะนั้นผิดพลาดไม่เป็นไรขอให้แก้ไขใน speed ที่เร็วๆเนี่ยนะมันดีกว่าที่จะไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่าทดลองอะไรเลย
ผมอยากรู้ว่าในการบริหารงานคนครับ ทั้งคนที่เก่งก็ดี หรือว่าคนที่มี talent ต่างๆ พี่ออนมีหน้าที่ บริหารผู้บริหารเหล่านี้ให้เก่งขึ้นยังไงได้บ้างครับ
คือเรามองว่าถ้าเก่งนะคะหลักๆก็คือต้อง set them free ไหมอ่ะคือให้อิสระในการบริหารงานให้ freedom ในการที่จะ take risk นะยกตัวอย่างอย่างเช่นแบรนด์อย่าง popmart อย่างเงี้ยค่ะนะซึ่งเราเองเป็น joint venture แล้วก็ทีมของเราเนี่ยเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็นำเอาคอนเซปต์ไอเดียนี้มาเสนอมันเป็นคอนเซปต์ที่ใหม่มากนะคะแล้วเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยตลาดของเรายังไม่ได้คุ้นเคยกับ Art Toy เท่าไหร่นักแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณบิล founder ของเรา ceo ของเราก็สนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วยกัน support ส่งให้บอร์ดเข้าใจว่าทำไมเราถึงจะต้องควรจะต้องทดลองสินค้าลักษณะนี้ดูเนี่ยทำออกมาแล้วเนี่ยพอเปิดปุ๊บก็ successful มากแถมนอกเหนือจากนั้นเราก็ยังได้เรียนรู้จากการเปิด popmart เราได้เข้า access ถึงกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยสำหรับ Minor เองเนี่ยเรายังเป็น culture ที่อยากจะ ทดลองอะไรใหม่ๆนะคะแล้วผู้บริหารเนี่ยก็จะสนับสนุนมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการควบคุมนะคะหรือว่าบริหารแต่จากการที่ set free เปิด freedom ให้เขาได้ตัดสินใจได้นำเสนอสิ่งใหม่ๆ และได้ทดลองค่ะ
อยากถามพี่ออนครับว่าเรามีวิธีการบริหารงานทรัพยากรคนยังไงบ้างที่มี culture ที่แตกต่างกันครับ
ในแต่ละแบรนด์เนี่ยเราคงจะต้องมองวางว่า brand experience ที่เราอยากจะ deliver ให้กับลูกค้าคืออะไร แล้วก็มองย้อนกลับมาว่าถ้ามี brand brand experience แบบนี้เนี่ย competency หรือทักษะของพนักงานหรือผู้บริหารที่จะต้องมีในการที่จะสร้างประสบการณ์พิเศษเหล่านั้นเนี่ยคืออะไร ถ้าเราตอบโจทย์ได้เรามีกรอบนะฮะหลวมๆให้เนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้เข้าไปร่วม create experience เนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ผู้บริหารของเรามีศักยภาพในการเข้าไปเติมเต็ม เติมเต็มในเรื่องของความต้องการของลูกค้าในแต่ละจุดที่มีความแตกต่างกันนะคะลูกค้าที่ไปใช้บริการที่ anantara ที่ยุโรปก็อาจจะมีความต้องการหรือ experience ที่อาจจะแตกต่าง เราหวังว่าลูกค้าของเราเนี่ยไม่ว่าจะไปใช้บริการที่ไหนก็มีประสบการณ์ที่เหมือนกันในเชิงมาตรฐานนะคะแต่ว่ามีความแตกต่างในเชิงประสบการณ์ ถ้ามีโอกาสนะคะอย่างที่ anantara บูดาเปสต์นะคะก็เป็น establishment ที่สวยมากนะคะแล้วถ้าคนที่ไปได้พักเนี่ยอันแรกคือได้ anantara experience แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยที่บูดาเปสต์เนี่ยก็จะมีความเป็นฮังการีนอยู่ตรงนั้นด้วยรวมถึงความพิเศษในเรื่องของอาหารคุณภาพต่างๆ แล้วก็เสน่ห์ของการให้บริการนะคะนั่นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เราพยายามที่จะสรรสร้างให้กับลูกค้าค่ะ
อยากถามในเรื่องของโซเชียลสังคมบ้างครับว่าทาง Minor เรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะแบบ ให้กับสังคมบ้างครับ
คือเราเองเนี่ยต้องมีมุมมองที่เป็น global mindset เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมี contribution ต่อสังคมเนี่ยมันจะมีความหลากหลายมากเลยค่ะเพราะว่าในแต่ละประเทศนะคะหรือว่าในแต่ละแบรนด์เนี่ยสิ่งที่มันเป็น social importance ของแต่ละอันของลูกค้า หรือว่าของ team members พนักงานของเราไม่เหมือนกัน เพราะในการเปิดกว้างนะคะการที่ define นะคะว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะสำหรับลูกค้าของเราสำหรับ stakeholder ของเรา และการที่จะสนับสนุนในการที่จะให้มีกิจกรรมเกิดขึ้นต่างๆเนี่ยนะคะทั่วโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราโปรโมทนะคะเรามี Global Sustainability Award ซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกๆประเทศทุกๆแบรนด์นะคะแล้วก็รวมถึงไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเองแบรนด์เองได้ส่งเรื่องราวดีๆเข้ามาประกวดนะคะเพื่อจะให้เป็นตัวอย่างว่าเขาทำอะไรบ้างนะที่ดีกับสังคม ในเรื่องของ environment ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เรามีเป้าหมายนะคะในการที่จะลด carbon footprint นะคะอย่างชัดเจนนะคะ
เมื่อกี้พี่ออนพูดถึง global mindset ใน Minor เรามี global mindset ยังไงบ้างครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจของเราเนี่ยอยู่ในต่างประเทศนะคะ ในขณะเดียวกันเราเริ่มต้นนะคะในประเทศไทยเราก็มี ambition ที่อยากจะสนับสนุนให้กลุ่ม talent คนไทยผู้บริหารคนไทยได้ไปเติบโตในต่างประเทศด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ two way learning นะคะแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรา apply โดยเฉพาะถ้าเราเป็น headquarter เนี่ยต้องเข้าใจว่า เดินทางเข้าไปได้เรียนรู้ว่ามุมมองของเขาเป็นยังไง แล้วสิ่งที่เราตัดสินใจนะวันนี้มันมี impact อย่างไรนะคะ เนื่องจากว่าแบรนด์หลากหลาย industry หลากหลายเนี่ย อันนี้เราอาจจะไม่ได้วางไว้เป็น framework ว่านี่คือวิธีที่คุณจะต้องทำ แต่ว่ามันจะมีบาง principle นะที่ควรจะต้อง follow เข้าใจว่า social trend เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็รู้ว่าลูกค้าเปลี่ยนไปอย่างไรมันสิ่งเหล่านี้เนี่ยการที่จะโปรโมทให้น้องๆ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีความสนใจนะคะในการที่จะไปทำงานต่างประเทศกันมากยิ่งขึ้น ถ้าเรา เปิดโอกาสที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยได้ไปเรียนรู้เนี่ยในเรื่องของ mobility แล้วก็การที่จะสนับสนุนให้พนักงานไปทำงานในต่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจที่จะทำนะคุณบิวพูดเสมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยของเรามีทักษะ เรามี จี เอ็ม ที่เป็นต่างชาติค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็อยากจะให้ จี เอ็ม ของเราเนี่ยมีทุกชาตินะคะ เพราะว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีหลากหลายและทั่วโลก เราก็ควรจะต้องมีผู้บริหารนะที่เป็น จี เอ็ม คนไทยที่ไปบริหารโรงแรมระดับโลกอีกเช่นกันเมื่อเราก็อยากจะโปรโมทนะคะการที่จะให้ จี เอ็ม สร้าง จี เอ็ม ไทย แล้วให้ จี เอ็ม ไทยเนี่ยไปบริหารงานนะในต่างชาติอีกเช่นกันค่ะ
อยากให้พี่ออนพูดถึง Partnership for Growth หน่อยครับ เพราะว่าอันเนี้ยใน Minor เราให้ความสำคัญยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของการเติบโตถ้าเป็นในอดีตนะคะ คิดเองสร้างเองทำเอง แต่ในขณะเดียวกันณวันนี้เนี่ยถ้าอยากจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด เราควรจะต้องมี partner ที่ดี partner ส่วนนี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะในส่วนของ partner ทางธุรกิจนะคะแต่ partner ในสังคม เพราะฉะนั้นการที่จะดึงเอา complementary relationship หมายถึงว่าอะไรที่สามารถที่จะเสริมสร้างกันได้ เดินไปด้วยกันได้ มันจะเพิ่มในเรื่องของความรวดเร็วนะคะความยืดหยุ่นในการดำเนินธุรกิจนั้นเราก็จะเน้นในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ การเริ่มที่จะมาทำธุรกิจในส่วนของ joint venture มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าง Coffee Club เองก็เป็น joint venture นะคะ หรือว่าอย่าง popmart เองเราได้เรียนรู้ค่อนข้างเยอะเติบโตอย่างก้าวกระโดด ในเรื่องของ partnering เนี่ยอย่างถ้าเป็นโรงแรมเนี่ยในอดีตเราจะสร้างนะคะแล้วก็บริหารเอง ณวันนี้เราก็เริ่มเข้ามาอยู่อยู่ใน space ของการทำ manage hotel ก็คือจะมี hotel มี owner property ที่เรารับบริหารนะคะมันก็จะเป็นการเติบโตร่วมกัน
Minor เองเรามีวิธีการรับมือกับโควิดยังไงบ้างครับพี่ออน
ในช่วงโควิดเนี่ยก็เป็นช่วงที่ยากลำบากนะคะสำหรับหลายๆ industry เช่นเดียวกันกับ Minor นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องมองก้าวให้ข้ามวิกฤตไปให้ได้ แล้วเรา move ค่อนข้างเร็ว นั่นคือทำไมองค์กรเนี่ยยังสามารถอยู่รอดขึ้นได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากนั้นเรามีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ปีนี้จริงๆผลประกอบการดีมากๆ ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Minor ด้วยซ้ำมาจากการที่เรามองสองส่วนหนึ่งคือจะฝ่าฟันวิกฤตไปได้อย่างไร แต่อันที่สองเนี่ยหลังจากวิกฤตแล้วย่อมมีโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นเราจะ structure แล้วเรา plan ตัวเราเองอย่างไร เพื่อที่จะ capture opportunity เหล่านี้ ช่วงโควิดเนี่ยเราก็รู้ว่าทุกคนก็ต้องอยู่บ้าน เดินทางก็ไม่ได้สายการบินก็ไม่สามารถที่จะบินออกได้ หลังจากนั้นทุกคนเก็บละ พอตลาดเปิดโอกาสเปิดปุ๊บเนี่ยนะคะอย่างยุโรปเองเนี่ยได้รับ จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยสูงที่สุดเลยนะในประวัติการ ตอนนั้นเนี่ยคือก่อนโควิดแล้วมองแล้วว่าจุดไหนเป็นโอกาส ทั้งจีนเองเอเชียเองก็สนใจที่จะเดินทางในตลาดยุโรปมากยิ่งขึ้น ตรงนั้นเนี่ยก็ช่วยเราค่อนข้างเยอะ
เรามีแผนในช่วงนั้นยังไงบ้างครับพี่ออนเพื่อจะได้เป็นทริคให้ทุกคนสามารถรับมือกับสถานการณ์เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันหรือ forecast ไปในอนาคตครับ
ช่วงหลังๆเนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของ leadership ambidexterity ค่อนข้างเยอะนะคะ leadership ambidexterity เนี่ยก็คือการใช้สองมือนะคะแล้วซ้ายกับขวาเนี่ยมันต้องใช้ไปด้วยกันนะคะเพราะว่าโลกของเรามันถูก disrupt ไปหมดแล้วมันทำงานได้ข้างเดียวในอย่างเดียวมันไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายถึงว่าอะไรมันคือ ability ในการ master two opposing skills two opposing skill ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราเก่งในเรื่องของ strategy เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เน้นเรื่อง execution แต่ณวันนี้ผู้บริหารของเราต้องเก่งทั้งสองอย่าง มองภาพกว้างก็ได้ มอง detail ก็ได้ ลงไปใน detail เพื่อเจาะให้ลึกก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าเป็น thinking head อย่างเดียวคือ thinking hat คืออาจจะเน้นในเรื่องของการใช้ส่วนหัว แน่นอน creativity ความคิดสร้างสรรค์ต้องมาด้วยกัน เพราะเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าเราไปด้วยกันได้แล้วเรามีทักษะที่เป็น opposing skill หรือว่ามีความแตกต่างเหล่านี้เนี่ยมันช่วยได้ค่อนข้างเยอะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็นคุณสมบัติที่อาจจะแตกต่างนิดนึงสำหรับผู้บริหารนะคะที่เป็นผู้บริหาร Minor นะคะ
อยากให้พี่พูดถึงคนที่อยากเป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่ๆเลยครับทั้งราย เล็กรายกลางรายใหญ่บ้างว่าเขาต้องมีทักษะอะไรบ้างครับพี่ออน
ปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ง่ายเนาะเพราะว่าวงจรของธุรกิจเนี่ยมันมันหมุนเร็วมาก ข้อดีก็คือว่าสามารถที่จะวางโมเดลของธุรกิจประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าความ sustainable ความยั่งยืนนะคะจะเกิดขึ้นจาก ศักยภาพหรือความสามารถในการที่จะขึ้นสเกลอะค่ะเขาถามมาว่ามีธุรกิจเนี่ยเป็นเจ้าเจ้าของธุรกิจเนี่ยทำยังไงอะถึงจะสเกลให้ขึ้นหาคนไม่ได้อันแรกเลยนะคะคิดว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะว่าเรื่องของ purpose เป็นเรื่องที่สำคัญ คือเราจำเป็นนะคะในธุรกิจเนี่ยคุณบิวจะพูดเสมอว่าเวลา I จะจ้างคนเนี่ย I อยากจะจ้างคนที่เก่งกว่า I ในเรื่องต่างๆเข้ามา เพราะเราสามารถที่จะเรียนรู้กับเขาได้ ในขณะเดียวกันถ้าจะสร้างจ้างคนเก่งเข้ามาเนี่ยแน่นอนคุณต้องเปิด room ให้เขาได้ทำงานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราวางแล้วเราชัดเจนว่าธุรกิจของเราสร้างขึ้นเพื่ออะไรที่มันเป็น bigger purpose beyond คือไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของ revenue กับ profit วางว่าเราอยากจะเติบโตอย่างไร แล้วมีโอกาสให้คนที่เข้ามาร่วมงานคนเก่งๆ ได้มีส่วนร่วม อันนี้คือศักยภาพในการที่จะทำให้ธุรกิจสเกลขึ้น เพราะเรามีกำลังคนมีความสามารถนะคะมีคนที่เก่งๆ ที่พร้อมจะไปลุยงานร่วมกันกับเรา แล้วบางครั้งเนี่ย มันยากเหมือนกันนะที่จะยอมปล่อยให้ คนที่ทำงานร่วมกับเราตัดสินใจแล้วผิดพลาดอะแต่นั่นคือความเป็นจริงไงถ้าไม่ไม่ได้พลาดไม่ได้ลอง แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเอ้ยไม่ได้นะปล่อยไม่ได้ อันนี้คือของเราทุกอย่างกำไรของเราเนี่ยอันนี้จะสเกลขึ้นค่อนข้างลำบาก ทักษะในเรื่องของ human skill เนี่ยคิดว่ายังเป็น skill ที่จริงๆแล้วจะเติบโตแล้วมีความต้องการในเชิงนี้ในเชิงลึกเนี่ยมากยิ่งขึ้นค่ะ
อยากให้พี่ออนพูดหน่อยครับว่าในมุมของผู้บริหารหน้าใหม่หรือว่ามือใหม่รวมถึงผู้บริหารที่ทำมาแล้วรู้สึก มันเฟลมันผิดหวังจังเลยแบบเรา เราจะไปต่อยังไงดีบ้างเนี่ยครับพี่ออนมีมุมมองอะไรบ้างครับ
คือต้องบอกว่าผู้บริหารรุ่นนี้นะต้องขอชื่นชมว่าเก่งมากนะคะหรือน้องๆแม้กระทั่งน้องๆที่จบใหม่เนี่ยเข้าไปคุยด้วยเนี่ยรู้สึกตกใจว่าโอ้โหสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้ขนาดนี้นะคะของน้องเขาเก่งกว่าเราสิบเท่าแต่พอบางครั้งเนี่ยพอทำอะไรไปเนี่ยหลายๆครั้งพอเราทำงานเราเก่งเราคุ้นชินกับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเนี่ยพอมันเจอจุดที่ผิดพลาดล้มเหลวปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าอ่ะแล้วยังไงไปต่อแล้วบางทีท้อถอยอะค่ะทำแบรนด์มาปุ๊บเอ๊ะมันไปไกลแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างนึงถ้าทำแล้วไม่เคย ผิดพลาดไม่เคยหกล้มเนี่ยแสดงว่าเรายังไปไม่สุด หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าเราไปในเรา operate เนี่ยเรา operate อยู่ใน comfort zone ของเราอะค่ะคือทำอะไรคิดอะไรก็ทำได้หมดแต่จริงๆอะถ้าจะไปให้นอกกรอบอะออกไปนอกกรอบจริงมันต้องหกล้มบ้างอะประเด็นคือล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสิเป็นเรื่องปกติธรรมดาถ้าไม่ล้มก็แสดงว่ายังไปไม่สุดถ้าสุดแล้วตกขอบหล่นขอบก็ปีนกลับมาใหม่แล้วก็ค่อยๆขยายขอบตรงนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆครั้งเนี่ยธุรกิจนะโมเดลของธุรกิจเนี่ยทำต้องหลายครั้งอ่ะนั่นคือเขาถึงได้ใช้คำว่า culture of experimentation experiment กี่หนกว่าจะได้สิ่งที่ประสบความสำเร็จหนึ่งอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันอยู่ที่หัวใจอ่ะที่ไม่ควรจะท้อถอยแล้วเราต้องเรียนรู้สรุปว่าได้อะไรจากตรงนั้นแล้วก็ก้าวต่อนะคะเนี่ยคือสิ่งที่มองว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนค่ะ
อยากรู้ว่าเทรนด์ของธุรกิจในอนาคตที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับพี่ออน
ถ้ามองในเรื่องของเทคโนโลยีเทรนด์เนี่ยเทรนด์ของเทคโนโลยีน่าจะถูกลงนะคะหมายถึงว่าอะไรมัน accessible มากขึ้น
ใช่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ใช่ในขณะเดียวกันเนี่ย human skill human cost เนี่ยจะสูงขึ้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเนาะเพราะฉะนั้นคุณค่าของทักษะมนุษย์ที่ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์มนุษยสัมพันธ์เนี่ยมันจะแพงขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูว่าในเมื่อ human เนี่ยแพงขึ้นเนี่ยเราดูซิว่าอะไรที่มันเป็น true skill ที่มันต้องใช้ human คือแน่นอนนะหลายอย่างเนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าไปซื้อของอ่ะจะทำร้านโดยที่ไม่มีคนมา service เลยก็ได้นะ แต่ในขณะเดียวกันถามว่าลูกค้าอยากจะเลือกอย่างนั้นหรือเปล่านะอย่างในยุโรปเนี่ยนี่ยกตัวอย่างนะก็คือเขาเริ่มที่จะมีอย่างเช่น slow lane ถามว่า slow check out lane ทำอะไรสำหรับคนที่อาจจะเป็นผู้สูงอายุคนที่รู้สึกเหงาอยากจะไปแล้วเนี่ยอยากจะคุยกับแคชเชียร์เพราะฉะนั้นก็ไป slow lane ก็โอเค hello how are you อยู่เป็นยังไงบ้างมีปฏิสัมพันธ์กับ มนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าโลกเนี่ยเทรนด์เนี่ยมันไม่ได้ไปแล้วมันสรุปว่าจะต้องไป completely virtual ทุกอย่างจะต้องเป็น virtual หมดนะคะตราบใดที่เรายังยังเป็นมนุษย์อยู่เนาะสัมผัสมนุษย์เป็นเรื่องที่สำคัญ virtual มันทำให้เราสะดวกขึ้นแต่ในขณะเดียวกันปฏิสัมพันธ์แล้วประสบการณ์นะที่เราสามารถที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยมันต้องลึกขึ้นทำให้มันมีความน่าจดจำมากยิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้ที่เราจะต้องฝึกนะคะแล้วทำให้มันเป็น hard skill ในการที่จะบริหารจัดการในอนาคตนะคะ
แล้วก้าวต่อไปของ Minor บ้างครับ วันนี้ได้คุยกับพี่ออน ก้าวต่อไปของ Minor เราจะเจออะไรกันบ้างครับ
ค่ะก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ <laughs> มี plan ที่ชัดเจนมากเลยค่ะในเรื่องของการเติบโตนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นโรงแรมเนี่ยในช่วงสามปีข้างหน้าเราจะเปิดอีกสามร้อยที่นะคะหรือว่าในส่วนของรีสอร์ทเองเนี่ยเราจะเปิดอีกประมาณพันกว่าสาขาซึ่งไม่ได้อยู่เฉพาะในประเทศไทยจริงๆแล้ว ส่วนใหญ่จะอยู่ต่างประเทศด้วยซ้ำเมื่อเราก็ต้องไปเรียนรู้นะคะทักษะในการทำงานบริหารธุรกิจความเข้าใจของลูกค้าในประเทศต่างๆแต่ว่ามันก็สนุกอะค่ะมันก็เป็นเรื่องของ growth เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยพอเราโตไป at scale เนี่ยก็ต้องกลับมาดูว่าอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะมี synergy หรือประโยชน์จากการที่เรามี scale ของธุรกิจอยู่นะคะอะไรที่เราจะเรียนรู้ระหว่างกันได้แล้วไม่ทำงานซ้ำซ้อนกันนี่ก็สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็ดูไปด้วยเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของเรายังยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ไปได้เร็วแล้วไม่มานั่งทำงานที่มันซ้ำซ้อน
วันนี้ได้มาดื่มกาแฟกับพี่ออนที่ The Coffee Club นะครับ
ค่ะ
อยากจะรู้ว่า Minor ตอนนี้ถ้าเปรียบเป็นกาแฟสักหนึ่งแก้วครับ เราเป็นกาแฟอะไรครับพี่ออน
น่าจะเป็น Double Espresso นะคะ
ว้าวเข้มข้นเลยครับ
ค่ะมีความเข้มข้นค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยกาแฟที่ดีเนี่ยเลยเอสเปรสโซ่ที่ดีมันคือรากฐานพื้นฐานของเครื่องดื่มหลายๆอย่าง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆจะสร้างไม่ว่าจะเป็นคาปูชิโน่ลาเต้หรือสมัยนี้กาแฟยังผสมน้ำส้มใส่น้ำแข็งไปก็ได้อีกรสชาติหนึ่งนะคะเพราะพื้นฐานที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญสิ่งที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องมีมันเป็นช็อตเล็กๆก็จริงค่ะแต่สามารถที่จะขยายแล้วต่อยอดไปได้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็จริงๆกาแฟแต่ละประเทศก็มีความหอมหวนความพิเศษที่แตกต่างเพราะเนี่ยกาแฟถ้วยเล็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะเติบโตได้เช่นเดียวกับ Minor อีกเช่นกันค่ะ
และนี่คือผู้บริหารหญิง Global Company สัญชาติไทยที่ใช้ Entrepreneurial Mindset ไม่รอโอกาสแต่จะสร้างโอกาสด้วยตัวเราเองครับ และนี่คือพี่ออน ออนรักกันดาจาก Minor International ครับ และที่สำคัญครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อยากจะร่วมพูดคุยกับเรานะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้สำหรับ episode นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับผมและก็พี่ออนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ